สวัสดีครับ โปรแกรม pqBot เกม bombcrypto เวอร์ชัน สามจุดสอง นะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับ อันดับแรกแก้บั๊กตัว Rare นะครับ ตัว Rare อ่านเป็น Error นะครับ โดยการเพิ่มโค้ดสีตัว Rare เข้าไปอีก เจ็ด สีนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเกมมันเจตนาบั๊กหรือว่ามันบั๊กโดยที่ไม่ได้เจตนากันแน่นะครับ อย่างที่สองนะครับ มาดูที่ config ตัวนี้นะครับ config หลักนะครับ นี่นะครับ เมื่อเข้า config หลักมาในฟังก์ชัน timeout นะครับ มันจะเป็นให้บอทรอขั้นตอนในการล็อกอินหรือแคปเหรียญไม่เกินกี่วินาทีนะครับ อันนี้ผมใส่ไว้ สาม วินาที อ่า เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ สาม วินาทีจะเริ่มขั้นตอนนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ มุมล่างขวานี่นะครับ หมดเวลาล็อกอินบอทจะข้ามขั้นตอนนี้ไป หน้านี้เดี๋ยวมันปิดไปเองนะครับ ใน ห้า วิเห็นไหม มันจะข้ามไปจอถัดไปเลยนะครับ ที่วันนี้ผมรันมาเนี่ย มันบอทมันมาเออขั้นตอนเนี้ยบ่อยมากเลยนะครับ เนี่ยไอ้ loading หน้าล็อกอินนี่นะครับ อันนี้ สาม วินี่ผมตั้งไว้ test ให้ดูนะครับ ตั้ง test ให้ดูเฉยๆนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไปใช้จริงๆ น่าจะตั้งสัก หนึ่งร้อย วินาที หรือ สามร้อย วินาทีอะไรก็เอาไปปรับใช้กันนะครับ อ่า อันนี้ผมมา test ให้ดูนะ เพราะว่า สาม วิยังไงมันก็โหลดเกิน สาม วิอยู่แล้วแหละ หนึ่ง สอง สาม อ่า นี่นะครับ อ่า ในส่วนของ timeout ของตัว CoinCap นะครับ อ่า นี่นะครับ เห็นไหม ผ่านไปแล้ว สาม วินาที เราตั้ง timeout ไว้ สาม วินาทีนะครับ หมดเวลาแคปเหรียญเห็นไหม มันก็จะปิดโปรแกรมแคปเหรียญพื้นหลังออกไปให้ด้วยนะครับ โปรแกรมแคปเหรียญที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนะ มันบอทมันจะคิว มันจะปิดออกให้นะครับ process code ออกให้ แต่ถ้ามันรันไปแล้วนะครับ ถ้ามันรันไปแล้ว มันจะขึ้นหน้านี้ไว้นะครับ คือของผมอะโปรแกรมแคปเหรียญมันทำงานปกตินะครับ มันก็เลยทำงานให้นี่แหละ ส่วนใหญ่แล้วคนที่แคปเหรียญค้างนะครับ น่าจะเกิดจากโปรแกรมสแกนไวรัสกินไฟล์แคปเหรียญไปนะครับ กินไฟล์โปรแกรมแคปเหรียญไปนะครับ ให้มาลองรันตัวนี้ดูนะครับ รันเปล่าๆไปเลยนะครับ มันจะทำงานให้ นี่นะครับ ถ้าใครรันแล้วมันไม่ทำงานให้นะครับ ไปโหลดไฟล์บอทตัวล่าสุดมานะครับ แล้วก็เอาตัวโปรแกรม พี คิว CoinCap ตัวนี้นะครับ เอาตัวโปรแกรมมาลงทับนะครับ แล้วก็ allow ตัวสแกนไวรัสไว้นะครับ โฟลเดอร์บอทนะ allow ไว้ไม่ให้มันมาสแกนตัวโปรแกรมแคปเหรียญนะครับ หรือใครที่ต่อจอคอมเกิน หนึ่ง จอนะครับ อ่า ตัวแคปเหรียญจะทำงานไม่ตรงนะครับ อาจจะติดบั๊กไปเลยก็ได้นะครับ ให้เครื่องที่รันบอทควรต่อจอคอมจอเดียวนะครับ อ่า เดี๋ยวอันนี้ผมว่างจะมาไล่แก้บั๊กให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ในส่วนของเวอร์ชัน สามจุดสอง นะครับ ก็ออกมาแก้บั๊กตรงส่วนของ Timeout นะครับ หลักๆเลยเพราะว่ารันบอทแล้วติดบอทมาเออรอล็อกอิน รอแคปเหรียญกันอยู่หลายคนหลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับ ผมเลยออกเวอร์ชัน สามจุดสอง นี้มาให้ก่อนนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ใครที่สงสัยติดขัดอะไรนะครับ สามารถไปโพสต์ในกลุ่ม Facebook ได้เลยนะครับ หรือใน Telegram นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ